สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยครับแน่นอนครับมาเจอกันทั้งทีนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีล้อดีๆเด็ดๆราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของก้องล้อซิ่งชลบุรีไปด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอล้อมือหนึ่งยางมือหนึ่งยางโปรโมชั่นครับจากทางร้านของเรานะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วกดกระดิ่งแล้วก็ตามก้องล้อซิ่งชลบุรีมาชมชุดแรกครับอ่ามีวันนี้มา จัดโปรโมชั่นอยู่สองชุดเลยแล้วกันนะเป็นล้ออ่าชุดแรกนะครับเป็นล้ออ่าฟาสห้านะครับฟาสห้า L นะครับตัวนี้ออฟเฉียงนะครับเป็นล้อใหม่อ่าล้อใหม่เลยนะครับล้อใหม่เลย ขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะครับ เก้าจุดห้า ด้านหน้าด้านหลัง สิบจุดห้า นะครับอันนี้เป็นล้อใหม่นะครับคุณลูกค้าครับนี่ดูตามไปทีละวงเลยล้อใหม่นะครับล้อใหม่ทุก ทุกวงเลยครับอ่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเอามาจัดโปรโมชั่นคู่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับล้อใหม่ไร้ตำหนินะครับห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่วันนี้คู่ยางเปอร์เซ็นต์ครับ ขนาดยางนะครับด้านหน้านะด้านหน้าขนาดยางสองสามห้า ทับสี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับโอ้ยดอกเต็มๆเลยอ่ะโอ้โหปียี่สิบนะครับคุณลูกค้าปียี่สิบปียางดูดอกเลยโหดอกแจ่มมากเลยฮะอันนี้คือคู่หน้านะครับคู่หน้าดูดอกครับอ่านี่คู่หน้าดูดูดูเส้นนี้ด้วยอ่าไม่มีกินนะครับคุณลูกค้านะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมด้านหลังเป็นสองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปดอ่า ขนาดยางด้านหลังนะครับปียี่สิบเช่นเดียวกันครับตัวนี้เป็นยางชุดนะครับลายเหมือนกันทั้งสี่ล้อเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ โอ้โห ชุดนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับโอ้โหคุณลูกค้าครับชุดนี้เหมือนซื้อล้อใหม่แถมยางนะฮะอ่าล้อใหม่แถมยางนะครับ ซื้อในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่พอนะครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับอ่ามีของแถมให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าครอบเบรกให้หนึ่งคู่นะครับพร้อมติดตั้งเลยนะจ๊ะแล้วก็น็อตสีนะครับน็อตสีให้อีกยี่สิบตัวเลยแล้วก็มีสติกเกอร์ร้านนะครับฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะซื้อในราคาจบเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรียินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับรับสวัสดิการนะมสามสามเราละกันครับอ่า ก็ถ้าจะ turn ครับคุณลูกค้าต้องมาที่ร้านครับในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตจวเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับของแถมได้ครบเหมือนเดิมแล้วก็ปลอกกันสั่นมีให้ทุกรุ่นนะครับสำหรับรุ่นไหนที่ใช้ปลอกกันสั่นนะครับก็อ่าเดี๋ยวอ่าตากล้องเดี๋ยวมาซูมดูอีกทีขอวนดูรอบอีกทีหนึ่งอ่าชุดนี้จบเพียงครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะอ่าดูล้อดูยางยางล้อไม่มีตำหนินะครับส่วนยางเป็นยาง%ล้อใหม่ไร้ตำหนิแน่นอนครับอ่าก็รับประกันจากกล้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับยางเป็นยาง%ครับซื้อในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเหมือนว่าซื้อล้อแถมยางครับราคานี้ฟาสตัวนี้ล้อเปล่าถ้าเราไม่จัดโปรโมชั่นครับราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าฟาส ห้า แอล นะครับตัวนี้จะ off เฉียงนิดนึงอ่า off เฉียงนิดนึงก็ชุดนี้จบไปในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้ะก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจัดให้นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งครับนี่ตามมาดูอีกหนึ่งชุดละกันครับโอ้โหนี่ก็ทีเด็ดไม่แพ้กันเลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นล้อ ขอบสิบแปดสำหรับกระบะตัวสูงนะครับเมื่อกี้เป็นตัวเตี้ยไปแล้วครับห้ารูวันนี้เอาใจทั้งสองสองรุ่นเลยนะฮะทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงครับมีคนขอมานะครับว่ารีวิวแต่ตัวเตี้ยทำไมไม่รีวิวตัวสูงสักทีนะครับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาขอรีวิวนะครับล้อสภาพโคตรแจ่มนะครับล้อยางมือสองครับชุดนี้ล้อมือสองยางมือสองนะครับแต่สภาพบอกไว้เลยครับทั้งล้อแล้วก็ยางสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับอ่าเดี๋ยวตามมาดูครับว่าล้อแต่ละวงจะสวยอย่างที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพูดหรือเปล่าครับอ่าเดี๋ยวมาดูอ่าวงแรกกันเลยอ่าตากล้องซูมดูทุกทุกล้อเลยอ่า ก็อ่าล้อตัวนี้เป็นขอบสิบแปดขีดแดงนะครับก็กว้างเก้าทั้งสี่ล้อนะครับตัวนี้สำหรับใครไม่ชอบล้นครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนครับกว้างเก้าทั้งสี่ล้อเลยนะครับวันนี้จัดคู่ยางนะครับเป็นยาง standard โรงงานเลยนะครับนี่ยาง Bridgestone นะครับขนาดยางนะครับ สองหกห้า หกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นะจ๊ะปียางก็ ปลายปลายปีหนึ่งเก้านะครับ แต่ดอกรับประกันนะครับว่าสวยมากสวยมากทำไมถึงรับประกันว่าสวยมากรถคันนี้นะครับเป็นรถใช้งานมาแล้วประมาณปีหนึ่งนะครับแต่รถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับดอกยางชุดนี้วิ่งไม่เกิน แปดพัน กิโลครับดูสภาพดอกยางครับการันตีถอดดูแล้วครับไม่มีปะนะครับไม่มีแผลที่แก้มสวยแท้แน่นอนครับ ครับผมในส่วนของล้อยางชุดนี้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอเปิดในราคานะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับย้ำนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับถ้าล้อตัวนี้ครับซื้อใหม่ล้ออย่างเดียวนะครับ ห หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแน่นอนครับแล้วก็ยางชุดนี้ยาง standard โรงงานนะครับถ้าเบิกใหม่หนึ่งชุดมี สองหมื่น up แน่นอนครับล้อยางชุดนี้มี สามหมื่น กว่านะครับแต่สภาพวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเอามานำเสนอในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับสภาพนี้นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ up แน่นอนครับซื้อในราคานะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ยังมีของแถมพิเศษจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับของแถมนะครับก็จะมีครับน็อตล้อให้ ยี่สิบสี่ ตัวเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ชอบสีนี้สามารถเลือกสีอื่นๆได้เลยครับที่ทางร้านเราจัดเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็มีข้อเบรกสีแดงนะครับพร้อมติดตั้งนะครับผมแล้วก็มีปลอกกันสั่นให้อีกด้วยนะครับสำหรับรถ รุ่นใดที่ใช้ปลอกกันสั่นนะครับทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีก็มีปลอกกันสั่นให้นะครับ ก็ในส่วนของตจวนะครับเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับทั่วไทยเลยครับในราคาข้างต้นเลยอย่างชุดนั้นก็ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจัดส่งฟรีชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับชื่อนี้ ถูกแน่นอนครับนะเดี๋ยวมาดูสภาพ ยางไปอีก อีกสักหนึ่งรอบนะครับพาพาคุณลูกค้ามาดูยางทีละเส้นดีกว่านะเริ่มจากเส้นนี้เลยแล้วกันเนาะโอ้โหสวยเลยคุณลูกค้าครับเนี่ยยังติดเอ่อ ตุ่มนี่ก็อยู่เลยนะฮะเนี่ยยังสภาพยังดอกยังลึกๆเลยครับโอ้โห ดูเส้นที่สองนะครับเส้นที่สองอ่าเดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับเส้นที่สามนะโอ้โหสวย นี่ตากล้องเราสุดยอดมากนี่เส้นที่สี่นะครับเส้นที่สี่ ก็โอ้โห จัดจ้านกันเลยทีเดียวครับ จบในราคานะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะก็มาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรีอ่ายินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับก็ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิทนะครับขาออกกทมนะครับ มุ่งหน้ากทมขาออกชลบุรีมุ่งหน้ากทมนะครับขออภัยครับพูดผิดก็มาได้ทุกวันครับไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็เปิดร้านนะครับเวลาแปดโมงถึงสองทุ่มทุกวันครับแปดโมงถึงสองทุ่มทุกวันนะ ก็นอกจากแม็กยางแล้วครับทางร้านเราก็ยังมี จำหน่ายอะไหล่ซิ่งนะครับในราคาย่อมเยานะครับไว้ standby รอลูกค้าอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่มาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางก็มีอะไหล่ซิ่งนะครับให้ท่านเลือกซื้อเลือกหามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊ป ซิ่งนะครับพวงมาลัยไทเทวัดบูทวัดรอบน็อตสีไทเทนะครับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์อื่นๆอีกมากมายหลากหลายรายการนะครับก็ มาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับล้อใหม่ล้อมือสองนะครับยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับเรามีบริการที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเลยนะจ๊ะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้ามีล้อโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะครับร้านก้องล้อซิ่งจะมารีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอตัวลา คุณผู้ชมนะครับไปพร้อมกับชุดล้อโปรโมชั่น ขอบสิบแปดทั้งหนาแล้วก็บางสองชุดนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ